น้องสาวมาทำอะไรที่เนี่ยน้องสาว
มาหาช่องชีสค่ะ
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่มาหาไม่ได้มาหาได้ไง
ก็มา
หนูเป็นกิ๊กพี่ไม่ใช่เหรอคะ
ฮะกิ๊กบ้ากิ๊กบออะไร ช่างมีคนเดียว
เอ้ยมันมาแล้ว
น้องมาจากไหนอะน้อง
มาจากโรงเตี๊ยมกับพี่ไม่ใช่
เฮ้ยพี่ไม่รู้จักน้องเลยน้องอย่ามากล่าวหากันอย่างนี้สิ
อุ้ยคืนนั้นพี่ยังจ้องหนูเลย
เอ้ยจำผิดคนแล้ว เอ็งจำผิดคนแล้วไอ้หนูเอ้ย
ไม่ผิดหรอกพี่ เสียง
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ไม่เคยไปโรงเตี๊ยม
คืนนั้นพี่ยังหาเด็กเอ็นอยู่นะพี่
หาที่ไหนไม่เคยหา มันกล่าวหากันอย่างนี้มันไม่ได้นะ แม่หนู
โอ้ยแหลกเกิน
สาวน้อยคอยรัก
โอ้โหสาวน้อยคอยรักซะด้วย เปิด
FC รักเอ็มครับขอตัวเกมหน่อยครับ
มาหางานแถวนี้เหรอหนู
ขอตัวเกมหน่อยครับ
หนูมาหางานแถวนี้เหรอหนู
FC รักเอ็มขอตัวเกมหน่อย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้เออเนี่ยนะพี่ชอปเปอร์เขาเนี่ยลองหลอกล่อพี่ชอปเปอร์เขาไปโรงเตี๊ยมหน่อยอะเพื่อได้ตังค์
ครับขอตัวเกมหน่อยครับ
โอเคค่ะ
<laughs>
ค่าตัวเท่าไหร่ดีคะ
อุ้ย1,500ก็พอแล้วมั้ง
1,500เหรอ
ใช่1,500ก็อยู่ยาวแล้ว
พี่สนใจปะล่ะคะ
ไม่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 
ฮัลโหลครับ
ต้องคิดรักเดียวใจเดียว
พี่ซิดดาว